I never really know what's going on.
สวัสดีครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง TON MEE KIK นะครับผม ครับช่วงนี้ก็เสียงอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับผม เป็นไข้นะครับไม่ค่อยสบายนิดนึง โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเรามา ทำคลิปของ InDriver กันบ้างนะครับผมมีเพื่อนๆในช่อง YouTube สอบถามมาเยอะพอสมควรนะครับผมเรื่องวิธีการเติมเงินของแอป InDriver นะครับผมว่ามีวิธีการเติมเงินเข้าแอปอย่างไรบ้างนะครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำวิธีการเติมเงินของแอป InDriver ให้ดูกันนะครับผมว่า มีช่องทางไหนบ้างนะครับที่สามารถเติมเงินเข้าไปเพื่อให้แอปของ InDriver หักค่าคอมมิชชั่นของเรานะครับผม ซึ่งวันก่อนครับผมไปวิ่งแอป InDriver มานะครับผมหลังจากที่แอป InDriver เริ่มเก็บค่าคอมมิชชั่นนะครับผมก็ไม่ได้วิ่งเลยนะครับผมก็อยู่มาสักพักหนึ่งก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ลองไปวิ่งมาดูนะครับผมก็รับงาน ยอดเงินเครดิตผมเป็นศูนย์อยู่นะครับตอนแรกก็ รับงานได้1เที่ยวนะครับผม พอรับงานได้1เที่ยวนะครับ ยอดในแอปก็ขึ้นว่า เที่ยวแรกที่ผมวิ่งได้ก็คือ110 บาทนะครับผมพอจบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มียอดติดลบนะครับ 10.99 สตางค์นะครับผมก็คือ 9.99% นะครับผม ทีเนี้ยพอผมจะวิ่งงานที่2งานก็เด้งเข้ามาปกตินะครับผมแต่ว่า เวลาผมกดรับนะครับไม่สามารถรับงานได้นะครับ แอปมันก็จะแจ้งเตือนว่ายอด คงเหลือของคุณคือลบ 10.99 สตางค์นะครับคุณมีเงินไม่เพียงพอที่จะรับคำขอโดยสารถัดไปนะครับผม ก็คือเราไม่สามารถรับผู้โดยสารถัดไปได้นะครับเพราะว่ายอด เงินในบัญชีของเราติดลบอยู่นะครับผมแอปมันแจ้งเตือนว่าคุณต้องไปเติมเงินเข้ามาก่อนถึงจะรับงานของเราได้นะครับผม ก็หมายความว่าเราต้องเติมเงินเข้าไปนะครับเพื่อให้แอปหักนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธี ขั้นตอนการเติมเงินเข้าแอปของ InDriver กันเลยนะครับผมว่าวิธีการมันเป็นอย่างไรนะครับผม อันดับแรกก็เข้าแอปของ InDriver ก่อนเลยครับผมแล้วก็เราไปที่คำว่ากระเป๋าตังค์นะครับผมมุมด้านฝาล่างนะครับผมที่เขียนว่ากระเป๋าตังค์นะครับเราก็กดเข้าไปเลยนะครับผม เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับเราก็ไปกดคำว่าเติมเงินนะครับเติมเงินที่มันขึ้นสีเขียวๆเนี่ยครับผมถ้าเราติดลบอะตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับผมแต่ว่าถ้าเรามียอดเครดิตอยู่มันก็จะไม่ขึ้นเป็นสีเขียวนะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นสีเทาๆครับผม ถ้าเรา จะเติมเงินเราก็กดเข้าไปเลยครับคำว่าเติมเงินครับปึ้ง เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับผมก็จะมี2หัวข้อให้เราเลือกนะครับผมว่าเราจะเลือก เติมเงินด้วยวิธีอะไรนะครับผมวิธีแรกก็คือเติมเงินด้วยบัตรธนาคารนะครับผมตัวเลือกที่2นะครับผมก็คือเติมเงินด้วยกระเป๋าสตางค์นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันนะครับว่า2หัวข้อเนี่ยเราจะเติมเงินอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อแรกกันก่อนเลยครับผมเติมเงินด้วยบัตรธนาคารนะครับผมเราก็กดเข้าไปเลยครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผมก็คือบัตรเครดิตนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าบัตรเดบิตหรือว่าบัตร ATM ใช้ได้หรือเปล่านะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมมาทำด้วยบัตรเครดิตให้ดูกันนะครับผมครั้งแรกคนที่เติมด้วยบัตรเครดิตครั้งแรกเราต้องผูกบัตรก่อนนะครับผมเมื่อเราเตรียมบัตรเครดิตของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มาดูอันแรกเลยครับผมหมายเลขบัตรนะครับหมายเลขที่อยู่ในบัตรเครดิตของเรานะครับมีเลขอะไรบ้างเราก็ใส่ไปเลยครับหน้าบัตร1 2 3 4 6 7 8 9 10แล้วก็มาดูด้านล่างนะครับผมก็คือดอเด็ก2ตัวปอปลา2ตัวนะครับผมก็คือวันหมดอายุของบัตรนะครับผมเช่นหมดเดือน3ปี2026เราต้องดูในบัตรนะครับผมมันจะเขียนว่า 03/26 นะครับเราก็ เขียนไปเลยครับ 03/26 อันนี้ผมสมมุติขึ้นมานะครับผม แล้วก็มาดูช่องถัดไปนะครับที่เขียนว่า CVC CVV นี่ก็คือเลขที่อยู่หลังบัตรเครดิตของเรานะครับจะเป็นเลข3ตัวนะครับผมเราก็หันดูด้านหลังของบัตรเครดิตนะครับว่าเป็นเลขอะไรเราก็ใส่เข้าไปนะครับผม อันถัดมานะครับผมก็คือชื่อผู้ถือบัตรนะครับชื่อผู้ถือบัตรก็คือดูในบัตรของเครดิตของเรานะครับผมว่าเป็นชื่ออะไรครับก็คือต้องเป็นชื่อของเรานะครับผมอย่าเอาบัตรของคนอื่นนะครับ
หรือกรณีที่เราจะใช้บัตรของคนอื่นนะครับผมเราก็สมควรที่จะขออนุญาตเจ้าของบัตรให้เรียบร้อยให้ชัดเจนนะครับให้ขออนุญาตเราเพื่อใช้บัตรเช่น แฟนเราพ่อแม่เราแบบนี้ครับถ้าใช้บัตรของพ่อแม่เราของแฟนเราเราก็ควรขออนุญาตเขาให้ชัดเจนนะครับผมอย่าไปขโมยมาเติมนะครับไม่มีฉะนั้นก็คือเหมือนว่าเราเป็นคนที่ฉ้อโกงได้นะครับผม
สมมุติผมก็ชื่ออภิเดชใช่ไหมครับภาษาอังกฤษเราก็เขียนตึ๊ดๆนายกนายขอ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมที่เขียนตามบัตรเครดิตนะครับผมที่อยู่บนบัตรเครดิตนะครับ ส่วนช่องถัดมาด้านล่างนี้ก็คือ ใส่อีเมลของเราไปนะครับผม ก็อีเมลเราอะไรก็ใส่เข้าไปเลยครับตึ๊ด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  ถัดลงมาก็คือหมายเลขบัตรประชาชน13หลักของเรานะครับผมเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับผม จำนวนเงินเท่าไหร่เราต้องการเติมเงินเท่าไหร่เราก็ใส่เข้าไปนะครับผมแต่ว่าแอปมีข้อแม้นะครับเราต้องเติมขั้นต่ำ100 บาทนะครับผมต่ำกว่า100 บาทเติมไม่ได้นะครับผม โอเคเมื่อเราเติมเสร็จแล้วเราก็กดส่งได้เลยครับผมเราตรวจสอบข้อมูลอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมว่าที่เรากรอกไปเนี่ยหมายเลขถูกหรือเปล่าวันหมดอายุของบัตรถูกหรือเปล่า ชื่อถูกหรือเปล่าเลขบัตรประชาชน13หลักถูกหรือเปล่า แล้วก็จำนวนเงินสมมุติก็ใส่ไปผมใส่ไป200 บาทนะครับ สมมุติปึ้งแล้วก็กดส่งเลยครับผม พอกดส่งเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็คือมีแอปแจ้งเตือนเข้ามาแล้วนะครับผมว่า ได้รับเงิน200 บาทนะครับผมแล้วก็บัตรเครดิตของผมก็มีการแจ้งเตือนนะครับว่าโดนหักไป200 บาทนะครับผมจากInDriver Thailand นะครับผม ก็ประมาณนี้สมมุติเราเติมผ่านบัตรเครดิตไปแล้วนะครับ สมมุติเราจะเติมครั้งถัดไปนะครับผมเราไม่ต้องกรอกใหม่แล้วนะครับผมมันก็จะผูกไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่กดเข้าไปแล้วก็มันจะมี บัตร ที่เราผูกไว้ขึ้นอยู่นะครับผมเราก็กดไปที่ตรงนั้นแล้วเราก็ใส่จำนวนเงินแล้วก็ส่งได้เลยนะครับผม เมื่อกี้ก็ผมติดลบอยู่ 10.99 สตางค์ใช่ไหมครับผมตอนนี้ผมเติมเงินไป200แล้วก็คือตอนนี้เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมันเงินก็จะเข้าทันทีเลยนะครับจากที่ผมทดลองนะครับผมตอนนี้ยอดของผมก็จะเป็น189 บาท.01 สตางค์นะครับผมก็มันจะหักที่เราติดลบมันไปนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเติมเงินด้วยบัตรธนาคารนะครับเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปนะครับผมที่เราจะเติมเงินด้วยกระเป๋าสตางค์นะครับว่าจะมีเติมเงินแบบไหนกันบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไป ครับผมเดี๋ยวเราไปดู การเติมเงินด้วยหัวข้อถัดไปกันบ้างนะครับผมก็คือด้วยกระเป๋าสตางค์นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับผมว่าจะมีวิธีการเติมเงินอย่างไรนะครับในด้วยกระเป๋าสตางค์เนี่ยครับผมแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับผมอันแรกเลยครับผมเราก็กดเลือกนะครับว่ามันจะมี3หัวข้อให้เลือกนะครับผมว่าเราจะจ่ายผ่าน ไทย QR นะครับผมอันที่2ก็คือผ่าน True Money นะครับผมอันที่3ก็คือผ่าน Shopee Pay นะครับผมเดี๋ยว เราไปดูการเติมเงินของไทย QR กันก่อนนะครับผมว่ามีวิธีการขั้นตอนยังไงกันบ้างนะครับผมก็คือกดตกลงเข้าไปเลยครับผมแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับผม ชื่อของเรานะครับผม แล้วก็ใส่อีเมลนะครับผม แล้วก็ถัดไปก็คือใส่ตามที่เขาบอกเลยครับก็คือเลขบัตรประชาชน13หลักนะครับ แล้วก็เราก็ใส่จำนวนเงินที่เรา จะเติมเข้าไปนะครับผม การเติมเงินช่องทางนี้นะครับผมขั้นต่ำ150 บาทนะครับผมเติมน้อยกว่า150เติมไม่ได้ครับเขาบอกว่าขั้นต่ำต้อง150 บาทเท่านั้นนะครับผมเราก็ใส่ไป150 บาท เมื่อเราใส่จำนวนเงินเรียบร้อยเราก็กดส่งครับผมปื๊ด <coughs> เมื่อเรากดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ไปกดที่ว่า สร้าง QR นะครับผมสร้างรหัส QR นะครับผม
เขาก็จะส่ง QR code มาให้เราครับเราก็กด บันทึก QR นะครับผม ถ้ามันบันทึกไม่ได้เราก็แคปไปอีกรอบนึงก็ได้ครับเราก็แคปไว้ครับผม เมื่อเรา บันทึกหรือว่าแคปไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดแอปธนาคารของเรานะครับที่เรามีตังค์นะครับผม เราก็เข้าธนาคารของเรานะครับผม ก็เข้าไปที่สแกนนะครับผมแล้วไปกดที่ว่า <coughs> ให้ใส่รูปภาพนะครับผม ไม่สบายนิดนึงนะครับผมเราก็เลือกรูปที่ว่าเราบันทึกหรือว่าเรา สแกนเมื่อกี้นะครับผม รูปที่เราบันทึกหรือว่าที่เราแคปไว้เมื่อกี้นะครับผมเราก็เลือกเลยครับผมแล้วก็ และทีนี้มันก็จะสแกน QR code ที่เราบันทึกไว้นะครับผมแล้วมันก็จะขึ้นมาเลยรหัสอ้างอิง1รหัสอ้างอิง2บริษัท 2C2P ประเทศไทยไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับผมก็มันจะขึ้นจำนวนเงินมาให้เลยครับ150 บาทแล้วเราก็กด ทำตามขั้นตอนของแอปธนาคารได้เลยครับผม แล้วก็กดยืนยันนะครับผมเดี๋ยวดูสิครับว่าเงินจะเข้าหรือเปล่า ระบบไม่สามารถทำรายการได้ขณะนี้กำลังทำรายการใหม่แต่ว่าเงินออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้แอป เงินเข้าในแอป150 บาทแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปกันอีกทีนึงนะครับผมว่าเงินเข้าจริงหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้หน้าแอปก็ขึ้นว่าการทำธุรกรรมที่ประสบความสำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็คือกลับไปยังร้านค้านะครับผม ตอนนี้ยอดเงินของผมตอนแรก189 บาทตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น339 บาท.01นะครับผมวิธีนี้ก็ง่ายดีนะครับผมก็คือเหมือนว่าเรา สแกน QR code เพื่อเติมเงินเข้าไปนะครับผมอันนี้ก็วิธีถัดไปนะครับของ การเติมเงินของแอป InDriver นะครับผมก็คือผ่านระบบ QR code นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเราไปดูขั้นตอนต่อไปของวิธีการเติมเงินเข้า แอปกันเลยนะครับผมว่าของ True Money และก็ Shopee Pay ว่าจะมีวิธีการยังไงบ้างครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไป
ครับเดี๋ยวเรามาดูการเติมเงินอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คือเติมเงินผ่านระบบ True Money นะครับผมอันดับแรกเราก็เข้าไปที่ตรงกระเป๋าสตางค์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ เลือกเติมเงินนะครับแล้วก็ไปที่ เราเลือกด้วยกระเป๋าสตางค์นะครับที่เราเป็นหัวข้อเดียวกับที่จ่ายผ่านระบบ QR code เมื่อสักครู่นะครับผมแต่ว่ารอบนี้เราก็ เลือกเป็น True Money นะครับผม แล้วก็กดตกลงเลยครับผมแล้วก็ตามรายละเอียดนะครับเราก็ใส่ชื่อนามสกุลของเรานะครับผมเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับผมอภิ เดช กุลาภ แล้วก็ใส่อีเมลไปเลยนะครับผม
ครับผมแล้วก็ด้านล่างก็ใส่เลขบัตรประชาชน13หลักของเราไปนะครับ แล้วเราก็ใส่จำนวนเงินไปนะครับระบบ True Money นะครับก็ขั้นต่ำไม่เยอะนะครับผมก็แค่ขั้นต่ำ1บาทนะครับของระบบ True Money ครับผมเดี๋ยวลองใส่ไปสัก20นะครับผมเดี๋ยวผมสมมุติในนี้ผมใส่สัก20นะครับผมเมื่อใส่จำนวนตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับเราก็กดส่งเลยครับผม ครับเมื่อเรากดส่งนะครับเขาก็ให้ QR code เรามานะครับผมเพื่อสแกนจ่ายเงินนะครับเราอาจจะแคปหน้าจอไว้แล้วก็ได้นะครับผมเราอาจจะแคปหน้าจอกันไว้ก็ได้นะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็เข้าไปที่แอป True Money นะครับผมถ้าใครมีแอป True Money ก็เข้าไปที่แอป True Money นะครับ เมื่อเข้ามาที่แอป True Money เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ไปที่คำว่าสแกนด้านบนนะครับผมเราก็กดไปที่สแกนนะครับผม เมื่อเรากดมาที่สแกนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรากดไปที่เป็นคล้ายๆที่ให้เราเลือกรูปภาพที่เราแคปนะครับผมก็คือจุดนี้นะครับผมเราก็กดไปตรงนี้นะครับทีนี้เราก็เลือก รูปภาพที่เราแคปไว้นะครับผมเราก็กดเลือกนะครับผมแอปมันก็จะสแกนเองนะครับตอนนี้ยอดชำระทั้งหมดที่เราใส่ไว้ตอนแรกก็คือ20 บาทมันก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับผมเมื่อเสร็จแล้วเราก็กดจ่ายเลยครับผม เรียบร้อยครับตอนนี้เงินเข้า20 บาทแล้วนะครับผม ก็มันจะมีการแจ้งเตือนนะครับเงินก็จะเข้าทันทีเลยนะครับผม สำหรับใครที่มีแอป True Money ก็ใช้ผ่านระบบนี้ได้นะครับผมถ้าใครที่ไม่มีก็ใช้ระบบ QR Code นะครับผมถ้าใครไม่มีอีกก็ ใช้ระบบ จ่ายด้วยบัตรเครดิตนะครับบัตรธนาคารของเรานะครับผมแล้วก็อันที่2ก็คือ QR Code อันที่3ก็คือ ระบบ True Money นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู อันที่4กันนะครับก็คือ Shopee Pay นะครับผม Shopee Pay เดี๋ยวผมไม่ได้สาธิตให้ดูนะครับผมเดี๋ยวก็ มาคุยให้ฟังเฉยๆนะครับว่าวิธียังไงเพราะว่าผมไม่ได้มีของ Shopee Pay นะครับผมก็เขาก็บอกว่าเมื่อเข้าไปในหน้าเติมเงินด้วยการโอนเงินธนาคารแล้วให้เลือกที่ Shopee Pay นะครับผมแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลอีเมลและบัตรประชาชน เลขบัตร ประชาชนของเราไปนะครับผมแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับ Shopee Pay ก็ อย่างน้อยก็1บาทเหมือนกันนะครับผมแล้วก็กดคลิกส่งนะครับก็รับรหัส QR code แล้วก็เข้าไปที่ Shopee Pay และสแกน รหัส QR code นะครับแล้วก็ยืนยันการชำระเงินก็ระบบก็คล้ายกับ ของ True Money นะครับผมแต่ว่าเราก็ตอนที่เราโอนเงินเราก็แทนที่จะใช้ True Money เราก็ใช้ของShopee Pay แทนนะครับผมก็การเติมเงินก็จะประมาณนี้นะครับก็คือมี4ช่องทางนะครับผมเดี๋ยวเรามาทวนกันใหม่ว่าช่องทางแรกมีอะไรบ้างครับผมช่องทางแรกก็คือการเติมเงินด้วยบัตรธนาคารของเรานะครับผมก็คือบัตร ATM
บัตรเครดิตนะครับผมบัตร ATM ไม่แน่ใจว่าได้ไหมนะครับ ก็คือบัตรเครดิตนะครับ อันที่ 2 ก็คือระบบสแกนผ่าน QR code นะครับผมก็คือเอา เงินในธนาคารของเราของแต่ละแอปนะครับ ก็คือสแกน QR code เข้าไปนะครับผม อันที่ 3 ก็คือผ่านระบบ True Money นะครับผม อันที่ 4 ก็ผ่านระบบ Shopee Pay นะครับผม การเติมเงินก็มีด้วย 4 ช่องทางหลักๆ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครจะสะดวกแบบไหนก็ตามที่เราเลือกเลยครับผม สแกน QR code อะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาตามที่เราสะดวกนะครับผมก็ ใครสะดวกแบบไหน ใครไม่มี True Money ก็ไป QR code ใครไม่มี QR code ก็ไม่มีเงินก็ไปที่บัตรเครดิตนะครับ ถ้าใครมีบัตรเครดิตอยู่เราก็ไม่มีเงินเราก็ให้บัตรเครดิตจ่ายให้ก่อนเดี๋ยวเราก็ไปจ่ายบัตรเครดิตตอนสิ้นเดือนแทนนะครับผม โอเค การเติมเงินของ แอป InDriver ก็จะประมาณนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผมที่ผมพูดไปหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมที่วิ่งแอปของ InDriver อยู่นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์มาพูดคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ